มาเสาอีมาเสาอีติดมาติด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  นอนเว้นมานอนเว้นมา
ไปดีนะ
โฟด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  นอนเว้นมารับดีๆนะเว้ยถ้าผมตายรีบเลยนะ
มือเข้าหลังนะ
นอนเว้น
มือเข้าหลังนก
รออยู่รออยู่ นอนเว้นมานอนเว้นมา
มือเราเตรียมตัวนะ
นอนเว้นมานอนเว้น เดินเว้นมาเดินเว้นมา หัวมันอยู่ไหนแล้วอะ
ไปเวทไปเวท
เดินอยู่หัวอยู่เวทมันเดินออกมัน
นอนเว้นมาพี่นอนเว้น
สี่จอ
มันดิดมาปะ
ไม่ดิดไม่ดิดดิดแล้วดิดแล้วอยู่บนโชกนบ
เดินเว้นมาเดินเว้น
มันมีเกียรติหนึ่งบุยนะครับ
เดินเว้นมาเดินเว้นมาเดินเว้น
เดฟแทงสเต็ปสเต็ป
ลงฟ้ามาหน่อยลงฟ้ามาหน่อยลงฟ้ามาหน่อย
ขึ้นนอนได้เปลี่ยน
ต่อเว้นมาต่อเว้นมาโอซีโอซีโอซี
ลงสีแล้วมันลงสีแล้ว
เดินเว้นมาเดินเว้น ต่อเว้นมาต่อเว้นมาต่อเว้นเดินคิดแม่น้ำมาคิดแม่น้ำคิดแม่น้ำมาก่อน
หลังยาวหลังยาว
เสาอีทมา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 ข้าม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  ข้ามแม่น้ำมาข้ามแม่น้ำมาดิข้ามมาดิข้ามมาดิ
มานะอย่าโหย
เสาอีทมาเสาอีทมา
ไอ้พวก
โหโหไว้โห
บุ้ยมันจะลงข้างหลังเรานะมันตะล่อมตะล่อมอยู่หลัง
ช่วยกันตีนะเว้ยเราขายออกมีรางปะเนี่ย
ไม่มีไม่มี
ผมไม่ได้จัดมา
ใช่ใช่
โอเค
นบเดินมาแล้วเดินมาแล้วเดินมา
รอรอรอโหไว้โหไว้
สองจอ
โหไว้โหไว้โหหน้าโชว์ไว้โหหน้าโชว์ไว้ตีหนึ่งรอตีหนึ่งรอตีหนึ่งตีหนึ่งชาโลหน้าโชว์ไป5 4 3ตีหนึ่งตีหนึ่งชาโลมา เสาอีไปเสาอีไปรอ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 ตีตีที่รีวิวที่รีวิว
มันจะเข้ามัน
โหไว้โหโหโชว์ไว้ให้ได้แล้วรอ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 เตรียมมารับเตรียมมารับโหโหโชว์ไว้ได้โหโชว์ไว้ได้ตีออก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 เสาเวทมาเสาเวทมาถอยมาถอยมาเสาเวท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 มาก่อนเสาเวทมาก่อนเสาเวทมาเสาเวทมาเสาเวทมาตีข้างหน้าเรื่อยๆตีข้างหน้าเรื่อยเสาเวทมาเสาเวทมาจะตายแล้วเสาเวทมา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 แล้วมองน็อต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 หน้าโชว์ใน5 4 3 2 1น็อตน็อตน็อตโชว์น็อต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 
สวย
เสาเวทไปเสาเวทไปอย่าเพิ่งถ่ายอย่าเพิ่งถ่ายเสาเวทมาลีกูบ้างลีกูบ้างเสาเวทมาก่อนฮิวรับข้างหน้าฮิวรับข้างหน้าเสาเวทมาตีข้างในออกช่วยช่วยช่วยรับรับรับหน่อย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 เดินอีมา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 ยืนชนไว้ก่อนใครโลกับฮิวใครโลกับฮิวเดินอีมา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 เร็วเร็วเร็วนอนอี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 ละมองนอนอีนอนอีนอนอีนะ5 4 3 2 นอนอีมาพี่ครับพี่ครับพี่ครับถ่ายอีเลยถ่ายอีเลยถ่ายอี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 มาถ่ายอี
เตอร์มันขึ้นมาทางเหนือ
ถ่ายอีมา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 รอรับรอรับรอรับผมกลางจูให้เสาอีมาเสาอีมาถ่ายมาถ่ายมาเลยถ่ายมาเลยฮิวรับเพื่อนหน่อยฮิวรับเพื่อนหน่อยฮิวรับเพื่อนหน่อยเสาอีมาเสาอีมาถ่ายไม่ดีถ่ายไม่ดีมันจะหมดแล้วถ่ายมาเลยมันยิงไม่พอยิงไม่พอถ่ายมาถ่ายมา
ลิฟครับลิฟ
คามัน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  คามันให้หมดคามันให้หมด คามันให้หมดคามันให้หมด
เก็บของมาไป
สวยสวยสวย
คุณหนูคุณหนูไล่ตัวเนี้ยไล่ไปเลยไล่ไปเลย
เก็บของมาไปเก็บของ
นอนไล่
เก็บของด้วยพี่เก็บของด้วย
อย่าแยกไปไล่คนเดียวนะมีแก๊ง
อย่าแยกกันนะ มี one shot นะครับ มี one shot นะ
เอ้ยอย่าเผื่อไปตีที่สวนตานะ
ครับครับครับ
ขึ้นมาได้บ้าง